Hello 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 สวัสดีปีใหม่หน้าสดๆ ต้อนรับปี 2017 กับ Kethy นะคะ เพื่อนๆ เมื่อกี้ที่ฉันแวะไปที่เพจ Kethy and George มาแล้วฉันก็คิดถึงว่า เฮ้ย เพื่อนที่ Facebook ส่วนตัวล่ะเป็นยังไงบ้าง บางคนเขาไม่ได้กดติดตามเพจนะคะ เนื่องจากว่าเขามีเพจเยอะแล้ว ก็เลยถือโอกาสช่วงนี้มาสวัสดี พอดีว่าเพิ่งทานbreakfast lunch and dinner เสร็จด้วยกันทั้งหมด 3 มื้อเลยนะคะอ่ะ เป็นไงกันบ้างครับ ปีใหม่ฉันบินกลับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะแล้วก็ได้รับของขวัญ ของขวัญคริสต์มาสมาทั้งหมด 4 ห่อด้วยกันนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็ไปบอกชาวเพจกันแล้วว่าได้รับของขวัญคริสต์มาสมาทั้งหมด4 ห่อ ขอบคุณมาก ซึ่งวันนี้ก็กำลังจะรอให้ของขวัญคริสต์มาสเนี่ยนะคะ เป็นก่อนนะฮะ Merry Christmas and Happy New Year 4ห่อนี้ที่ฉันจะทานไปถึงสงกรานต์เลยขอบคุณคุณแม่น้อย คุณแม่เพื่อนบีที่ร้อยเอ็ดด้วยที่นะคะห่อมาให้เป็น the best meat ที่อร่อยเวอร์วังอรังโคตรมากนะคะ อร่อยมากสำหรับ อาหารสุดพิเศษนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้หรือว่าสนใจเนี่ยก็ต้องรีบๆบอกเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้สั่งไปทางคุณแม่ให้ทำให้นะคะ เป็นอะไรที่อร่อยมากกลิ่นหอมมาก ซึ่งเย็นนี้ที่ฉันจะดินเนอร์ เจ้าสิ่งนี้ล่ะ เขาห่อสวยมากก็มีความละเอียดคุณเห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ มีการพับเก็บงานอย่างละเอียดเลยนะคะ ทั้งสองข้างไม่ใช่ห่อไก่กาอาราเล่มานะคะ ห่ออย่างดีด้วย นะคะ สำหรับของขวัญปีใหม่ที่ฉันจัดให้ตัวเองในปีนี้ก็คือตัว Ferrero Rocher นะฮะหนึ่งกล่องนี้ซึ่งดิฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้นดิฉันกินคนเดียวทั้งหมดนะฮะ เป็นงูเขียวก็ ยินดีนะฮะ ตื่นขึ้นมาด้วยบรรยากาศที่โดนปลุกด้วย Air Central Air Compressor มันดังมากนะคะดิฉันก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับมาทำอาหารเพื่อสุขภาพดื่มเพื่อสุขภาพทานนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนด้วย <coughs> เชื่อว่าทุกคนก็คงยุ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ แต่ว่าไม่เป็นไรก็คือมาทักทายนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะกินส้มวัว เราจะกินส้มวัวนะคะ อร่อยๆไปด้วยกันนะเดี๋ยวเย็นนี้เรามาถ่ายทอดสดกันนะฮะว่าส้มวัวดิฉันจะอร่อยแค่ไหนโอเค สวัสดีครับพี่ Kethy สวัสดีค่ะคุณมอส เสียงอีสานเป็นไงค่ะเป็นล่ำใสในช่วงนี้นะคะ ขนมหวานฝอยทองกดไลค์เพจ ดิฉันด้วยบอกว่า กดไลค์ น้าหน่อยด้วยนะคะ สวัสดีน้าหน่อย เพชรรัตน์นภาวงศ์เอ่ยชื่อลูกชายหล่อสองคน นะฮะวันไหนได้เป็นนายแบบแล้วก็อย่าลืมพี่ Kethy นะฮะ โอเค วันนี้นะคะอากาศดีมาก เพราะดิฉันเปิดไว้ที่ 25 องศาเซลเซียสนะคะ คิดถึงเธอนะเค คิดถึงเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ 3 มกราคมนะคะ 3 หรือเท่าไหร่ที่เราทำงานน่ะฉันจำไม่ได้ กลับมาเข้าบอกกันเด้อโอเค เดินทางปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิรูปนะฮะ สวัสดิภาพด้วยนะคะ มื้อนี้อาหารคริสต์มาสของข่อยก็คือส้มงัวกับ Ferrero Rocher พี่น้อง พักผ่อน โอเค นี่ เชียงใหม่ฝนตกทั้งวันที่ร้อยเอ็ดก็ตกเหมือนกัน เราทำงาน 4 มกราใช่ไหม วันที่ 1 คือวันนี้อาทิตย์ 2 จันทร์ 3 อังคาร 4 วันพุธ เราทำงานวันพุธเลยเหรอ เฮ้ย เราทำงานวันพุธเลยเหรอ ใช่ มันเข้ากันมากแล้วนี่คือดินเนอร์ของฉัน เย็นนี้ ใครอยากจะติดตามดินเนอร์อร่อยๆแบบนี้ก็มาได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่โอหทัยวัน ใครบ้างเนี่ย ปีใหม่หลายๆคนอาจจะเริ่มต้นด้วยของหวานของคาวของหวานของคาวดิฉันเริ่มของหวานของคาวเหมือนกันค่ะ เป็นดื่มด่ำล้ำค่าดั่งทองกับ Ferrero Rocher และส้มหมูพรีเมียมจากร้อยเอ็ด เป็นไงบ้างคะ นี่คุณดูการหมุนการเปิดตัวสินค้าโฆษณาใหม่ของดิฉันนะคะ สำหรับเซตนี้เป็นเซตสำหรับคนโดดเดี่ยวอยู่บ้าน สามารถทานได้ทั้งของหวานและของคาว คุณจะดื่มด่ำไปกับรสชาติความนัวของส้มหมู ส้มวัว และ ความอร่อยพิถีพิถันการเอาใจใส่จากเชฟอิตาลีโดย Ferrero Rocher ซึ่งมีความกรอบของถั่วดินและความกรอบของข้าวตอกแตก มันอร่อยมากเลยละค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะกลับมาเจอกันกับเมนูนี้ วันนี้ทักทายเพื่อนๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ฝากเพจ Kethy and George ด้วย ไปละเด้อ อาบน้ำก่อน นี่ยังมาอาลางหนาอยู่นะคะ รู้สึกเหม็นตัวเองแล้วล่ะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดี